บรรยากาศยามเช้าครับ กับ
ร้อนยัง
กาแฟคู่กันเลยครับ
หอมไหม
เข้มเข้มข้นนะครับ ดื่มกาแฟด้วยกันนะครับผม
อืม
บรรยากาศช่วงเช้า กาแฟร้อนๆนะครับ ใส่แว่นไหมครับ
อืมควัน
ขวัญเข้าตา
ควันเข้าตาเข้ายาย
เช้านี้มาแต่เช้าเลยครับ ได้ทำบุญใส่บาตรช่วงเช้าไปแล้ว
ทำใส่บาตรทอดกุ้ง
วันนี้จะ ทำทอดกุ้ง ชุบแป้งทอดนะครับ กุ้งชุบแป้งทอด
กุ้งทรงเครื่อง
ทรงเครื่องใส่ไข่ใส่ แป้ง
สารพัดเลยสมุนไพร
ครับ หลายอย่างเหมือนกัน โอ้โหแค่ดู สีก็สดใสแล้วนะครับ สีก็สดใสแล้ว นะครับ นี่ก็จะเป็นที่ตวงเพื่อ ไม่ให้น้ำมัน อมน้ำมันเกินไปใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน มันเหลืองอีกเม็ดก่อน
สุกหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลืองอีกเม็ดก่อน พลิกยากแต่ว่า เดี๋ยวให้เอาไว้ข้างนี้ข้างนึงก่อน
อ๋อ ทำกับข้าวนะครับ
อืมเออ
อ๋อ
ไว้ข้างหนึ่งก่อน
เขาเรียกว่า ทำ กุ้งชุบแป้งทอดครับ มีเยอะไหมครับ
เยอะ
เยอะพอสมควร เมื่อกี้ก็ใส่บาตรไปบางส่วนแล้วเนาะ
ใส่บางส่วน ใส่บาตรเช้าใส่บาตร
ครับผม
ตอนเช้าของบ้านเรา
อาหารเช้าๆครับ นี่ก็ ข้าวสุกแล้วนะครับ อุ่นข้าวอยู่ ข้าวสวยโอ้โห ขาวมากเลยครับ น่าทานมาก ใส่เมื่อกี้ก็เอาไปใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับผม ครับผม
ข้าวสุกข้าวสวย
นี่ฮะ เราก็ปรุงไว้ เป็น กุ้งนะครับชุบแป้งทอด ปรุงเรียบร้อย เมื่อช่วงเย็น เมื่อทอดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ น่าทาน
กุ้งกุ้งกุ้งอ่างอ่างลำพอก
กุ้งเนี่ย
กุ้งอ่างลำพอก
อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกเนาะครับเนาะ
กุ้งอ่างกับน้ำห้อยลำพอก
ของ
ของอำเภอ
อำเภอศรีขอรภูมินะครับมีอยู่สองตำบลที่ติดติดกันคือ ตำบลยางกับตำบลกุดหวาย ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับผม กุ้งอ่างลำพอกนะครับก็ส่วนผสมมีแป้ง มี กระเทียม ใบใบอะไรนะเขียวๆใบมะกรูดนะครับ
ใบมะกรูด
ใส่ รสดีด้วยใส่พริกไทยเข้าไปชูรสนิดนึงปรุงรส พอได้ทาน นะครับ จะ หอมหวาน
ของขาดไม่ได้
ครับ ส่วนหนึ่งก็ใส่บาตรไปแล้ว ส่วนหนึ่งก็ไว้ทานนะครับ แล้วก็แบ่ง แจกกับ
ไปถวายครูบาอาจารย์
พี่น้อง กับลูกต้นไปมาตอนเย็น ช่วงเช้านี้ก็จะไปใส่บาตรที่
ถวายครูบาอาจารย์ที่โรงเรียน
ถวายครูบาอาจารย์เห็น
ที่โรงเรียนปริยัติ
ครับสายปริยัตินะครับ
สายปริยัติ
แผนก สามัญศึกษานะครับ ก็จะนำไปถวายท่านเป็น ถวายเช้าอาหารเช้านะครับช่วงเช้าต่อไป ก็แบ่งส่วนไว้นี่อยู่ครับ แค่เราสองปากนี่ก็ คนละก้อนเนาะ <laughs> ข้าวคนละปั้น ก็อยู่ได้แล้ว เที่ยงค่อยหาใหม่ บรรยากาศแบบนี้ก็ มีความสุขดีเหมือนกันครับสุข สบายใจ แล้วก็ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ มีกล้วยนะครับ มีเสียงนก นั่นผักอะไรครับนุ่น
ผักสเม็ดนะไม่มีใครกิน
ทางนู้น ผักเสม็ดเยอะเลย <laughs> กินกับลาบกินกับก้อยนะครับ
อืม
ก็มีชะอมด้วยครับ
วางในนั้นนะสวย
โอ้นะครับนี่ครับ
ใบตองเหลือง
ครับ จะไปถวายนะครับฝาก ท่านคงจะดีใจ เราก็ อย่างน้อย
ลูกศิษย์ลูกหาคิดถึง
ลูกศิษย์ลูกหาคิดถึง กลับบ้านอาทิตย์ละครั้ง ก็
คิดถึงหาคิดถึง
มีของติดไม้ติดมือท่านก็
ดีใจแล้ว
ดีใจแล้ว
ท่านไม่ได้ต้องการอะไรมากมายแล้ว
ครับผม
แค่ไป คิดถึงท่านเป็น นิดๆหน่อยๆ
<laughs> สาธุอนุโมทนาครับ ขอให้ ผู้ที่มีเจตนาดีงาม ในการทำ ทานการกุศล ถ้าตั้งจิต ตั้งใจ คิด ดีในเบื้องต้นแล้วนี่ก็ ความนึกคิดของเราก็จะเป็นไปในทิศทางนั้นนะครับเป็นกุศลเจตนา ความตั้งใจที่ดีแล้ว นะ เรียกว่าเป็นกุศลนะครับ การ บริจาคทำบุญทำทานการกุศล การสละนะครับ เป็นการสละบอกว่าสิ่งที่ เราประกอบสมาชีพหา การเลี้ยงชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวนี่ ก็ลำบาก ทุกยากลำบากพอสมควร แต่ว่า ด้วยรำลึกนึกคิดถึงสิ่งที่ เรียกว่า เป็นการกุศลที่สูงไปกว่านั้นเหนือไปกว่านั้น เป็นสิ่งที่ละเอียดขึ้น แม้แต่ คนที่ทำ ไม่ได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่ได้ทำคือการทำบุญทำทานการกุศล รักษาศีลเจริญภาวนา ในเรื่องของ โลกโลกทิพย์เนาะ สิ่งที่ ดับชีวิต ดับสังขารร่างกายไปแล้ว สิ่งที่ได้ประกอบการหรือทำทานการกุศลไว้ ก็จะเป็นทิศทางในการน้อมระลึกนึกถึงนั่นเลยครับ
ยังแกะไม่ได้
พูดแค่นี้ก็ยังขนลุกเลย
ยังแกะไม่ได้ต้องให้มันอันนี้แป๊บหนึ่ง
โอ้ให้เย็นๆกว่านี้เนาะ
อืมก็
ครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามในขณะนี้ครับผมฝากไว้ด้วย
กับข้าวสวย
สวย
สวย
สวยวันนี้สวยมาก
ข้าวสวยสวย
อันนี้ข้าวเหนียวบ่ ขายข้าวเหนียวมา
พระเจ้า
เจ้าอ๋อ ว่าถ้าใส่ไปจะหอมใช่ไหมครับ อือหือกลิ่นสุดยอดเลย แซ่บ โอ้บรรยากาศ ใช้ได้เลยครับ
เครียดกันแน่
<laughs> เชือกแบบธรรมชาติครับผม เออ ดูวิธี ที่วิธีทำนะครับ มีส้มตำ
ทำกับกุ้งทอด
กุ้งชุบแป้งทอดห่อข้าว จะไปทำงานแล้วนะครับห่อข้าวไปกินข้าว <laughs> ห่อข้าวไปทำงานนะครับ
เรียบร้อย
ครับผม
ตำ
โอเค
อืมแซ่บ เดี๋ยวเนน้ำลายไหล
เนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนจะสองโมงแล้ว เนนโทรตามแล้ว ครับผม ครับผม สาธุ